โอ้ยฉันสิเมียน่ะเอาเรียกไปนำเด้อว่าหั่นบ่บอก
โอ
โอ้้
ตัวไหนแล้วท่าน
ดีครับพ่อศูนย์ครับ
สวัสดีครับ
อ่า เลข ผีบอก
หืม
เลขผีบอก
อ่าพี่น้องเนาะมาติดตามแนวทาง
อืม
พ่อสัปเหร่อพี่น้อง
ครับ ผีบอกผีคนตาย มาบอกเลขว่าสันว่า
โอ้ย งวดใดงวดสิบหกตุลานี่บ่
งวดสิบหกตุลาคม
หลังออกพรรษานี่เจ้
เออ ตายได้สามมือนี่ไหม
หืม
ว่ามันโดดนิดเดียวนี่
พระโทษ
ยางยงยงมาบอกเลขว่าสั่นแม่นบ่พอให้จังไหนว่าเอา
อืม
อืม
นี่ละวางแค่ละ
หืม เอา
อืม
เพิ่งเสียไปมันมาดว่าที่พอ
อืม
เสียงเขาว่าน
อืม
หัวทับเผาพร้อม
โอ้
เออเขาว่าน
อืม
พระโทษ ย่างมาหา
อีกจบวันนี้ละ
เออมาจังไดก็พอบ้านไปจังไดมาจังไดก่อนเพิ่น เผาเราบอกคือมาบอกคือบ่นี่เผา
บ่ว่าเขา
เขายังนอนอยู่ในโรงอยู่เนี่ย ลุกขึ้นมาบอกเลย
ย่างมา
โอ
ย่างมาบอก
้
อื
อืม
ม
ยางมาเลยวะเถอะ
เออ
อืม เป็นยังไงมือแรกวะเอ้า มือแรกเป็นยังไงเกาะ
เลยมือแรกกันละมาน่ะมือแรกเลยแจ้มาน่ะ
เออ ไปเห็นแล้วเรียบร้อย
เออ
อืม
แม่ก็เลยมานั่งเด่นอยู่โฮมนี้
เออ
มานอนนั่งเด่นอยู่ผู้เดียว
นั่งตอนนั่งเฝ้าเพิ่นเนาะงานเห็นดี
เออ
โอ้มืองานเห็นดีได้ตีมาหา
เออมือนั่นละมือมือมือเอาศพมาที่แรกกันละ
โอ
อ่า
้
มานั่งเศร้าเมื่อย
เออมานั่งเจ้าเมียอยู่ผู้เดียวไอ้นี่ก็กินเมียนอน
อ่า ย่างคือขึ้นบ่พออยู่ดิ
อืม
เออกลางคืน
โอ้โห
ก็เลยนั่งก้มหน้าอยู่
เนี่ยเลย
เออ
ก็เลยเป็นขมุมขมายมา
เออ
ยำสามเขาไปธรรมดาเลยพี่
อืม
มาก็เลยมาถามเขามาเฮ็ดหยังมานอนหยังไม่หมู่อย่างนี้นี่ว่าซั่น
ยุ่งหลายๆ
เอออืม
อ่า
ก็เลยว่าห่วย
คนมาถามเขา
มาก็สิมา เป็นหมู่ที่ตัวว่าซั่นมึงตายแล้วโอ้ยบ่
โอ้
ว่าซั่น
เออ
เออ
เมียไปว่าซั่น
อ่า
อืม
เมียน่ะเอาเลขไปนำแล้วแล้วว่าซั่น
เออ
โอ้โห
อืม
เอาเลขไปนำแน่ว่าซั่นตัวไหนแล้วว่าซั่น
เออ
เก้าหกสองว่า
โอ้โธ
โอ้โห
โอ้ยเอ้ยมากหลายคนที่ตัวนี้
อืม อืม
เก้าหกสองเอาไปเรื่อยๆว่าซั่น
เออ
เอาไปแล้วเด้อจี
เออ
สองหก
มัน
อืม
ใหญ่ไป
กูกูก็จิบ่นอนนี่แล้วกูสิอยู่นี่แล้วเว้ย
เออ
บ่บ่เมียนอนเมียนอนว่าซั่นมันว่า
โอ้ไรเมียเลย
เออ
ก็บ่ก็เลยบ่มาแล้วว่าอยู่เถิดแจ้งพุ่นละ
อ่าเฝ้าสอดแจ้งเลย
เออ
เออ
โอ้ผีอะไรเมื่อนอน
เออเลยว่า
เออ
เออ
โอ้ไอ้นี่มันมาไล่กูเมียนอนมันจังไดวะบ้านนี้ก็เลยไปเปิดเปิด
เออ
ยันมือไม่มาเฮ็ด
เออ
บ่ได้เนาะ
เออ
ไปเปิดลงขาลงบ่
เออ
อ่ะ
ไผก็บ่เห็นดอกโอ้ยเพิ่นบ่เขียนมาหรอกโรงพยาบาลว่าซั่น
เออ
เพิ่นบ่มีหมายเลขติ
เออมาไปเบิ่ง เก้า สองหก
อ้า
โอ้โถ
ว
เลขฟ้าโล่งก็ได้
เออ
โทษโทษ
สลับ
ก็
โทษโทษ
กัน
เลยว่าอ้าวมันแม่นเลยจนอยู่ว่า
ตัวเดียวกันเลย
เออ
มันเป็นแบบนี้จนอยู่ว่า
เออ
สีน้ำเลยวัดดิ
เออ
อืม
มาคักแต่บัดนี้ว่า
เออ
ผู้ใดก็ว่า ตัวไหนล่ะตัว
อ่า
โอ้ยเก้าสองหก
เออ
แม่นบ่เลยว่า ผู้เราก็ผู้โว้ไปเพราะว่าโอ้ยแปดสามสามแปดเจ้าหัวตาสุดถั่วบ่ว่าซั่น
เรียกว่าเกียร์เรียกว่าเกียร์
เออ เออ
เออ
อืม อืม
สันนี่
เออ
จะได้บ่เขียวบ่เห็นน้ำมูหรอก
เออ
ตัวไหนบุญ
เรียกว่าเขียนบ่ไก่แปดกับสามดอก
เออ
อืม อ๋อแต่ว่าเห็นกักกักนี่คือเลขฟ้าโล่งอยู่ละ
เออ เออเห็นคักๆคือเรียกฟ้าโลงเนี่ยว่า
แล้วก็โตมาบอกกับตัวเดียวกันอีก
ตัวเดียวกันอีก
โอ้โถ อืม
มาเข้าเป้าเสียว่าซั่นก็เลยวางสิ
เอออืม อืม
แต่รู้ว่ามีหยังหรอกว่ามีทำนั้นล่ะ
เออ แล้วก็บ่ฝันเห็นอีกเลยบ่พอ
บ่มิดเลยจ้ะบ่ฝันเลยมันขึ้นกับบ่ฝัน
เอาตั้งแต่เผาก็บ่ฝันเลย
บ่ฝันเลย
โอ
มิดจีดี้
บ่ทันได้เผานี่ลุกขึ้นมาบอกเลยว่าเถอะ
จ้า ย่างนี่
โอ้
ก็บ่ย่างออกจากเมียนหรอก
เออวนอยู่หั่นล่ะติ
เนี่ยเห็นมันอยู่ซื้อพี่ซื้อ อันนี้ซื้อสาราห้างนี่แหมหนู
โอ้
มันต้องหิวเข่า
อืม
จัก กะมุยกะไม
บ่มีผู้หาเข่าให้ติ
อืม
เป็นสลึมสลือกูก็แล้วกูก็เลยว่าเอาแม่นไผย่างมา
อืม
มันหิวเราก็บ่จักเราเนาะ
คือสีดำๆว่าซั่น
เออ
กูก็เลยหมู่เนี่ยกูนั่งนั่งหมู่จังซี่เนาะ
เออ
สีน้ำน้ำนี่เหรอวะอันนี้ตัวนี้
เออ
มาหมู่มาหมู่เพียงหยังอยู่นี้ว่าซั่น
ที่
โอ้มาถามอ่ะ
เออมาว่าให้น่ะ
อ่า
อืม
เมียจะเมียว่าซั่นไรกู
เมียนอน
เออเออ
เออ
เอาบ่เมียแล้วกูว่าเป็นหมู่คนตายผู้ใด
มาอยู่เป็นหมู่มึงนี่ครั้งนี้ติ
เออ
เออผู้ใดตายอยู่หั่นมันว่าน่ะว่า
เออ
เออ
มันว่า
โอ้ยังบ่รู้จักว่าเจ้าของตายเลย
บ่จักตัวเจ้าของ
เออ ว่าไปสอนให้ฟังแก่คนมันมีแต่ไม่ยิ่งมือนั่นน่ะมือที่ที่แรกไม่ยิ่งหลายแม่นบ่ล่ะ
เออ
แม่นบ่จักตัวเจ้าของเลย
เออ
เออ
อืม
บาดใจเฮาสิสอนให้เพิ่นแจกจึงอีก
แม่นบ่
เออ
มันเป็นลำบาก
มีผู้เฝ้าละบัด
สิละอยู่เฮาผู้เดียวบัด
ครับแม่นบ่มี
เออ
ว่ากูจะอำว่ากูบ่สอนหยังว่าซั่นแล้วก็เลยเซ้เข้าเรื่องนี้
ผู้เฝ้า
เออเออ
ได้ล่ะ มันมันก็เลยว่าคือบ่เมียนอนเด้อ
เออ
เมียนอนไปเฮือนไรกูเนี่ย
เออ
เอากูบ่เมียแล้วว่ากูก็สิอยู่นี่แล้วว่าอยู่เป็นหมู่เพิ่นว่าซั่นเนี่ย
เออ
ถึงมึงพ่อมึงบ่ว่าน้ำแน่
เออ
เออกูสิอยู่เป็นหมู่เพิ่นว่าซั่น
เออ
โอ้ยฉันสิเมียน่ะเอาเด็กไปนำเด้อว่าซั่นบอก
โอ
โอ้
้
ตัวไหนแล้วซั่น
เอาว่ามาว่ามา
เก้าสองหกว่าซั่นมันว่า
โอ้
ไป
อืม
อืมว่าเก้าสองหก
อืม เออ
บาดไปเปิดฝาลง เก้าสองหกคือกันนั่น
เก้าสองหกคือเก่า
โอ
ตัวเดียวกัน้
เออโอ
อืม้
ไอ้นี่คือแม่นแต่ว่าซั่น
ตัวเดียวกันเลยเลข
เออ
อ่า
หรือมันเบิ่งแล้วจะมาบอกกูบอกว่าซั่นเหรอ
เออ
อ่า
เออ
ว่ามันว่า
เออเออ
เออ
เมื่อก็ว่าอยู่มือมือเขาไปเอื้อน
เลขว่าเก้าสองหกแล้ว
เออ
มือเขาไปเอื้อนน่ะเนาะ
อืม
เออ
เขาว่าหีบ หีบมัน เขาว่าหีบมันนั่นนั่นน่ะ
เออ
มันเปิด
บ่มันหลังควายอยู่น่ะ
โอ้โอ้
เขาว่าไฟว่ามาแล้วกูบอกกับมึงอยู่น่ะ
ผมนี่ล่ะไปว่านะ
เออ
ว่ามันบ่เย็น
เออว่ามันบ่เย็นน่ะกูก็เลยโอ้ยกูตกใจเบิด
มาเปิดเบิ่งเอามันก็เย็นอยู่ดีล่ะติ
ตายพุ่นไปไปเฮ็ดหีบกู เออผู้ใดเฮ็ดหีบกูเนาะไปตัดไฟกูเนาะบาดนี้ว่า
เออ
แต่เขาหีบนี่บ่ตัดเองนะว่าซั่น
โอ
เย็นอ้ยู่มันเย็นบ่อยๆ
เออบาดกูก็เลยว่ามันเปลี่ยนไปได้บ่กูเคยใส่เกล็ดขึ้นกูก็ใส่มาพอแห้งเลยตัวว่าซั่น
อืม เออ
อ่า
ฟ้าออกมา
อืม
มาแล้วบ่เสียงวุ่นวุ่นโอ้ดีใจว่ามันหลุด
เออ
สวงวะหลุด
อืม
ก็เลยเปิดเอาหัวสูบเข้าไปโอ้
อ่า
ยมันก็พอแห้งแล้วล่ะป่านนี้
เออ
มันธรรมดา
ว่าซั่นแล้ว
อ่า
เนาะมันตู้แช่แข็ง
เออ
เออ
เออบ่เย็นดีปานใดวะติอืม
เออ
อ่า
บ้านนี้มือสีเผานี่เจ้าคือบ่ถอดมันสิไม่บ่หมู่เจ้าบ่
แม่นมีแต่ผู้หาผู้ถอด
อืม
อย่าสิปะอันนั้นเด้อว่าซั่นล่ะ
ผมก็ว่าอยู่ไปถอดเฮ็ดหยังมันบ่แม่น
เออ
อย่าไปถอดของข่อยเกินมันเป็นกินมากสิมาโทษข่อยบ่ได้ดีว่า
ตู้แช่แข็งสนุก แม่
เอ
ซั่น
แม่นครับ
ออืม
เออ
ตู้ข่อยบ่ได้ผมมีตลาดหน่อยเฮ็ดติ
อืม
เออ โทษข่อยบ่ได้ดีว่าซั่นแล้ว
อืม
ตลาดหน่อยเฮ็ดผู้เดียว
ข่อยสิถอดนะ สิเผาบ่ายโมงข่อยต้องถอดเที่ยงว่าซั่นแล้ว
เออเออ
ต่อชั่วโมง
อืม
เออบ่เดีย
โอ้อัน
ฉันเดียเสียให้ขึ้นว่าอยู่เด้อบ่ปาก
เออ อันอันนั้นมือมือเพิ่นตายเนาะพ่อเนาะ
นี่ตัวใดพอเด็กมึง
อืม เงินเลขเพิ่นตายเออเพิ่นก็เลยย้ำไปเลยว่า
เจ็ดหกสองแปดสองเก้า
เออ
เจ็ดเจ็ดเก้าบอกแล้วเตือน
แต่ก็เก้าสองแปดไปที่พ่อ
เก้าสองหก
โอ้เก้าสองหกตี
แม่นบ่
เออ
โอ
เก้าสองห้กนี่เนาะ
เก้าสองหก
อืม อืม
ก็สิซื้อ สองสองก็สิ
ท่านสองตัวนั่นสองหกหกสองแล้วก็แล้ว
เออ
เก้าสองสองเก้าแล้ว
เออมันมีเท่านั้น
เท่านี้เรียกแต่ละมันมีเท่านี้บ่มีตัวไหนมาแกม
สามตัวเขาก็หมุนเอาตี
เออหมุนเอา แล้วจะเสียเราเองบัดนี้เฮ็ดจัง
เออ
อ่า
ไดก็เฮ็ดรวดบัด
นี่สำหรับนี่คือ
อืม
เออมันมีเท่านี้
เครื่อง เครื่องเขาฟันเครื่องเลขฝาลูกตรงกันเป้เลย
เออมันนี่ตัวเดียวกัน
เออ ถ้าถ้าฝันนี่คือบ่ได้ฝันนี่บ่พ่อยังไง
อันนี้ ฝันคือบ่ได้ฝัน
โอ้คือยัง
เป็นเพ้อเพ้อไปนี่
อ่าสลืมสลือตี
เออ อ่า
เออ
เอา
นี่อยู่เด่นเก้าสองหกสอง
เออ
อื
อ่าอันนี้คือ
ม
บอกก่อนไอ้ว่าตายแล้วบ่ทันได้เผามาบอกเลขเลย
ยังเข่าแคบสแคบเพิ่นอยู่เนี่ย
อ่า
เออ
อื
อ่าครับ เอฟ
ม
ซี ครับผม ย้ำแล้วย้ำอีกก็สั่นว่า นะครับเนาะเก้าสองหก ไปเปิดเบื้องฝาโลงก็เก้าสองหกอีก
อืม
อ่าตัดเป็นสองตัวก็มีเก้าสองหกสองเก้าหกคนตัวครับเอาหัวขึ้นหัวลงเอาเนาะครับเนาะ
อื
อืมแล้วก็
ม
อ่าไปกลับเอา
อืม
สองเก้าเก้าสองหกสองสองหกนะครับ เอฟ ซี ครับ
อืม
อ่า
อ่าครับ